สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมแล้วนะครับ TOPTEN วันนี้นะครับผมอยากจะมานำเสนอวิธีช่วยในการปิดมอนให้ไวยิ่งขึ้น ซึ่งก็คือ ASB นะครับ หรือ Advanced Skill Base นะครับ โดยที่ ASB เนี่ยดิจิมอนบางตัวนะครับ ถึงจะสามารถทำได้ บางตัวก็ไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วถึงตัวไหนทำได้นะครับ ก็อาจจะไม่สามารถใช้ได้ทุก skill นะครับ ASB อาจใช้ได้แค่เพียง หนึ่งถึงสอง skill เท่านั้น มาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ผมลากบอสมานะครับ เราลองสังเกต damage ดูนะ ผมให้ดู skill นี้นะครับ Hard Rock Damashi เนี่ย อ่า ลองตีนะ นี่คือตีแบบธรรมดานะครับ ผมไม่ได้ใช้ ASB ดูเลข damage นะครับ นี่มันจะมีแค่สองชุดนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้อ่าให้ดูอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจนะครับ หนึ่ง สอง นี่จะมีแค่สองฮิตนะครับ อ่า ไหนพอผมลองใช้ ASB นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเลขเลขขึ้น มันไม่ใช่การ cancel animation ครับ แต่เหมือนกับว่าตัวเราจะตีทำ damage เพิ่มไประหว่างนั้นอะผมไม่มั่นใจมันเขาเรียกว่าอะไรอะแต่มันมี damage เสริมเข้าไปครับ มันเหมือนกับว่านะครับ เป็นการเร่งคำสั่งของการโจมตีของ Data Game นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูนะ เนี่ยผมลองกด ASB อ่ะแล้วกดเดิน เนี่ยกดเดินเห็นปะมันจะยังมีการตีอยู่ มันเหมือนกับว่าเป็นการเร่งคำสั่งการโจมตี โดยที่มันยังไม่แสดงแอนิเมชันการโจมตีครับ มันน่าจะประมาณนี้ อ่ะไหน skill แรกนี่คือสามารถ ASB ได้นะครับ มาลอง skill ที่สองนะครับ อ่าตีธรรมดา ตีธรรมดาอย่าเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปรอ skill cooldown แป๊บนึง อ่า skill cooldown เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมจะลองทำ ASB นะครับ อ่า นี่ครับ skill นี้ไม่มีนะครับ ASB ต่อไปลอง skill นี้ครับ Beat Slash นะครับ อ่า นี่ตีธรรมดานะครับ จะมีฮิตประมาณนี้ ประมาณห้าฮิตนะครับ ต่อไปลอง ASB นะครับ อ่า ไม่มีนะครับ เท่ากับว่าตัวละครเนี้ยโอเมก้าชามอนเนี่ย จะมีเพียงแค่ skill แรก skill เดียวนะครับ ที่จะมี ASB ตัวละครส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีแค่เพียงหนึ่ง skill นะครับ โดยที่ถ้าเราตีแบบไม่ ASB เลยอ่ะ มันจะค่อนข้างช้าครับ แต่ก็ต้องอยู่ที่ตัวละครด้วยนะ ว่าตัวนั้นมันมีหรือเปล่า แต่ถ้าเราตี skill แล้วเรากด ASB ไปด้วย ตัวไหนที่มีจะสามารถทำ damage ได้ไวขึ้นมากเลย เดี๋ยวเรามาดูงี้ดีกว่า ความเสียหายต่อวิเนี่ยที่อยู่ข้างๆจอเนี่ยเนี่ยความเสียหายต่อวิเนี่ยแบบไหนจะสามารถทำความเสียหายต่อวิได้มากกว่ากันนะครับ ขอตีแบบ skill ธรรมดาก่อน ตีสักบอสเลือดเหลือสักแค่ แปดสิบ พอ มาผมขอลากบอสมาก่อน อ่า อันนี้ขอตี skill ธรรมดานะครับ แบบไม่มีแบบไม่กด ASB นะครับ
Every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement,
อ่า เนี่ยเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดถ้าที่เห็นนะจะอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ไหนเดี๋ยวผมจะมาลองทำ ASB นะครับ ที่บอสตัวเดิมเลย นี่เวลร้อยเก้านะครับ หาล่ามาก่อน เดี๋ยวรอดูความเสียหายต่อวีนะครับ
Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
เหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ อ่าเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ความเสียหายสูงสุดที่ทำได้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ดังนั้นเนี่ย ASB เนี่ยมันเป็นการเพิ่ม damage ของเรานะครับ ให้สามารถจบ monster ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราจะสามารถรู้ได้ไงว่าตัวไหนเนี่ยสามารถใช้ได้บ้าง เราต้องทดลองด้วยวิธีอย่างนี้ครับ คือหนึ่งให้เราเลือกดิจิมอนมาสักตัวหนึ่ง เราอยากใช้ตัวไหนเป็นตัว damage นะครับ แล้วเราลองใช้ skill หนึ่งที skill แบบธรรมดาหนึ่งทีนะครับ แบบไม่มีตีหยุด อย่างนี้ อ่า อย่างนี้นะครับ มันมีอยู่แค่สองทิศใช่ไหม แล้วเราลองใช้ตีหยุดนะครับ เนี่ยถ้ามีฮิตเสริมออกมาอย่างเงี้ย แสดงว่า skill นี้มี ASB นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองดูดีกว่าตัวไหนมีบ้าง เอ่อ ขอลองไปที่กาบูแล้วกัน เอากาบูร่างสี่ดีกว่า ตัวไหนที่มันมี skill โจมตีหลายฮิตอาจจะสังเกตยากหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยว อ่า อันนี้มี โอ้ยไม่เอาดีกว่า skill นี้ผมว่าดูยาก คนดูอาจจะเห็นไม่ชัด อ่าอันนี้มีสองทีนะครับ อันนี้ damage skill ปกติมีแค่สองทีนะครับ skill นี้ มาลอง ASB ดูนะครับ อ่า นี่เห็นไหม มี damage เสริมออกมา เห็นปะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึง ทำไงให้เห็นชัดๆเนี่ย อ่ะ เงยดูอย่างนี้ อ่ะ ASB ดูนะครับ อ่า นี่เห็นปะมันมี มันมี damage เสริมออกมาเนี่ย มันคือการเร่งข้อมูลอ่ะ ให้มันตีไว แต่ว่าแอนิเมชันมันยังไม่ขึ้นมานะครับ ยังไงก็ถ้ามันมึนๆยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีตอนเวลาผมไลฟ์สดนะครับ ใครอยากจะรู้เรื่องนี้นะครับ ลองมาถามผมในไลฟ์สดได้นะครับ อ่า แล้วเจอกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกัน โย่